ค่ำคืนแห่งความประทับใจในวันนี้เมื่อปีที่แล้ว หลังจากที่ได้ยินชื่อ นางสาวสุพัชชาดา พิมพการ ได้รับตำแหน่งนางสาวทุ่งสง ประจำปีพุทธศักราช 2557 น้องเกลรู้สึกภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง กับตำแหน่งที่ได้รับ ในระยะเวลา1 ปีกับการครองตำแหน่งนางสาวทุ่งสง น้องเกลได้ร่วมทำกิจกรรมมากมายของอำเภอทุ่งสง ไม่ว่าจะเป็น การเป็นทูตวัฒนธรรมของอำเภอทุ่งสง และการรณรงค์ในการขับขี่ปลอดภัย โดยการสวมหมวกนิรภัย พร้อมด้วยกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ที่ขาดไปไม่ได้เลย น้องเกลรู้สึกภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งในการเป็นตัวแทนของอำเภอทุ่งสง เข้าร่วมประกวดนางสาวนครศรีธรรมราช ในงานบุญศาสตร์เดือน10ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปีพุทธศักราช 2558 ได้นำรางวัลตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ2 นางสาวนครศรีธรรมราชกลับมาให้ชาวอำเภอทุ่งสง น้องเกลต้องขอขอบพระคุณไปยังที่ว่าการอำเภอทุ่งสง และพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอทุ่งสง ที่ร่วมเป็นพลังกำลังแรงใจให้กับน้องเกลตลอดมา สุดท้ายนี้น้องเกลขออวยพรให้กับเหล่าสาวงามในค่ำคืนนี้ ให้ทุกสาวงามทำสุดความสามารถ และทำมันให้เต็มที่ คนหนึ่งในนี้ จะเป็นนางสาวทุ่งสงคนต่อไป และทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ข้างหน้า เหมือนน้องเกล ขอขอบพระคุณค่ะ